กราบนมสก,การองค์พระธาตุพนมวายพญาสีผู้ชงมุกดานาคราชพญานาคสีขาวงามวิจิตแห่งแก่งกระเบาสการสถานพระมารดาแห่งมรณะสักขีสองคอนหรือว่าสองคอนโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเที่ยวชมหามโนมพิรมวิวสวยอากาศดีหลากหลายอาหารอร่อยใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองสถานที่เหล่านี้ล้วนอยู่บนเส้นทางแห่งหนาคาวิถี เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่กรมทางหลวงชนบทจะได้มีการขยายถนนเลียบแม่น้ำโขงโดยเป็นการจับมือกันร,ระหว่างกรมทางหลวงชนบทและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโครงการมีระยะทางรวมประมาณ750กิโลเมตรเชื่อม7จังหวัดตั้งแต่เลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีซึ่งจะเริ่มมีการดำเนินการในระยะที่1บริเวณจังหวัดมุกดาหารถึงจังหวัดนครพนม ณปัจจุบันนะครับเรามีแผนงานที่จะดําเนินการก่อสร้างถนนนาคาวิถีซึ่งเป็นถนนเรียบโคงที่เริ่มต้นจากจวนผู้ว่าจังหวัดมุกดาหารนะครับจนมาถึงตัวอำเภอท่าพนมนะครับซึ่งจะเริ่มดำเนินการในปีงบ,บประมาณ2567นะครับงบประมาณประมาณ500 000, ล้านระยะทางทั้งสิ้นนะครับ43กิโลเมตรเอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราจะพัฒนาขยายความกว้างผิวจราจรแล้วก็สร้าง จุดชมวิวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดริมแม่น้ำโขงเชื่อมทั้งสองจังหวัดระหว่างมุกดาหารและนครพนมส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดนครพนมได้ถูกกำหนดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษระยะที่2นะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมจะเป็นประตูเศรษฐกิจสู่อาเซียนและจีนตอนใต้ศูนย์กลางขนส่งและโลจิสติกเมืองผลิตอาหารปลอดภัยอุตสาหกรรมแปรรูปและศูนย์ธุรกิจค้าส่งเมืองท่องเที่ยววัฒนธรรมซึ่งเมื่อเชื่อมต่อ กับเส้นทางกับถนนเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถีจะเป็นการเพิ่มศักยภาพต่อเติมโครงข่ายทางให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจังหวัดนครพนมเราเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเป็น2เรื่องที่เราเติบโตเรื่องแรกเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวนะครับเรามียอดอัตราเติบโตถึง1นึ่งทั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจากเส้นทางสวรรค์ชายโขงหรือเส้นทางริมแม่น้ำโขงที่ทางภาครัฐเนี่ยได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆให้คนเข้าถึงสเสน่ห์ของจังหวัดนครพนมได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันครับเมื่อโครงสร้างทางคมนาคมเนี่ยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อทางรถไฟรางคู่ที่จะเกิดขึ้นในปี2570นี้หรือตัวท่าเรือบกนะครับที่จะเริ่มใช้งานในปี68นี้เนี่ยก็จะทําให้สะพานมิตรภาพแห่งที่3สมบูรณ์มากขึ้นนะครับโดยผ่านเส้นทาง R12 ก็จะเชื่อมต่อ4ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลาเวียดน,นามแล้วก็จีนตอนใต้ทําให้การค้าการขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางผลไม้หรือสินค้าอื่นเนี่ยเข้าออกทางด่านนครพนมได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราเองก็มีสนามบินนะครับนั่นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานของนครพนมเนี่ยพร้อมต่อการส่งออกทั้งนี้เส้นทาง r 1 2เป็นหนึ่งในเส้นทางขนส่งจากไทยสู่เวียดนามจากไทยสู่จีนที่สั้นที่สุดและถือเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อภาคอีสานของไทยกับนานาประเทศเพื่อนบ้านเริ่มต้นจากด่านนครพนมประเทศไทยผ่านสปอปอลาวผ่านประเทศเวียดนามและเข้าสู่ด่านในประเทศจีนถึง2ด่าน2เส,ส้นทาง ระยะทางรวมกว่า1,499กิโลเมตรจึงถือเป็นอีกจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการกระจายสินค้าที่มีความหลากหลายและเชื่อมต่อทั้งด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเป็นเส้นทางที่จะช่วยให้นักท่องเที่ยวจากลาวและเวียดนามสามารถเดินทางเข้ามายัางประเทศไทยได้สะดวกยิ่งขึ้นอีกด้วยวิเชตปนตังยุทธพงษ์ช่างถมถ่ายภาพธนชัยจึงเจริญทีมข่าว N b t t บอีสานร,รายงานจากจังหวัดนครพนม